ถึงแล้วสุโขทัย เขาบอกเป็นมะพร้าวผัดกับสมุนไพรงากระเทียมแล้วก็มีใบอันนี้ด้วย เออแปลกมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อทองคำห้าพระองค์นะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปออกเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ การเดินทางของเราเริ่มต้นแต่เช้านะครับ วันนี้นี่มีแนวโน้มส่อเขาว่าแดดจะแรงมาแต่เช้าเลย แดดจ้ามากครับ สังเกตท้องฟ้านะครับ โล่งเลยครับ มีเมฆกระจายตัวเต็มไปหมดสีฟ้านี่ฟ้าแดดเลยนะครับ เป็นแดดที่เป็นแดดหน้าร้อนจริงๆ ไม่มีแดดฝนเลยจริงๆนะครับสำหรับเส้นสุโขทัยในวันนี้นะครับ วันนี้ที่ผมจะพาทุกท่านไปสุโขทัยเนี่ย ผมจะพาทุกท่านไปทั้งหมดสามที่นะครับ เป็นที่ที่สวยงามแล้วก็ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักหรือเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ แต่รับรองครับว่าเมื่อไปถึงเนี่ยทุกท่านจะชอบแน่ๆ แล้วก็อาจจะเป็นไอเดียให้กับทุกท่านได้นะครับสำหรับใครที่อยากหาเวลามาพักผ่อนที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนมากเลยครับ สำหรับการเดินทางมาจังหวัดสุโขทัยครั้งนี้นะครับ ใช้บนถนนบนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ หรือก็คือรูทสิบสองที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับ เป็นเส้นเดียวนะครับที่มาจากทางขอนแก่นและทางภาคอีสานของเรา สามารถขับถนนเส้นนี้ยาวขึ้นมาจนไปถึงภาคเหนือจนถึงตากแม่ฮ่องสอนได้เลยครับสำหรับถนนเส้นนี้ เราก็เพิ่งขับผ่านป้ายยินดีต้อนรับจังหวัดสุโขทัยไปนะครับ ถนนเส้นนี้จัดเป็นถนนเส้นที่ยาวที่สุดเส้นหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ ถ้าใครที่แบบว่าเคยขับจากภาคอีสานขึ้นไปเที่ยวภาคเหนือแบบตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เนี่ยก็จะต้องใช้ถนนเส้นนี้กันทั้งหมดนะครับ จากนั้น Google Map ก็แนะนำให้ผมเลี้ยวเข้าสู่ถนนหนึ่งศูนย์ห้าสี่นะครับ ซึ่งเป็นถนนเลี่ยงเมืองก่อนเข้าสู่ตัวเมืองสุโขทัยครับ ก็จะอ้อมเส้นอ้อมเลี่ยงเมืองหน่อยๆนะครับ เส้นนี้นี่กำลังมีการก่อสร้างยาวมากครับ ก็จะเป็นเส้นที่สลับถนนลูกรังเลยนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็สลับกับ ทางก่อสร้างสะพานนะครับ ใครขับมาก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ถนนเส้นนี้นี่ถ้าดูจาก Google Map เนี่ยก็จะเป็นทางลัดขึ้นสู่ภาคเหนือไปหลายจังหวัดเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นเส้นเลี่ยงเมือง ก็มีการก่อสร้างกันเนาะ ก็ถ้าเกิดถนนเสร็จแล้วนี่คงจะวิ่งสบายกันขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูจากขนาดแล้วก็คงจะเป็นแปดเลนแน่ๆนะครับ ฝั่งละ สามสี่ เลน น่าจะขับเดินทางการคมนาคมอะไรก็น่าจะดีขึ้นนะครับ อยากให้เสร็จเร็วๆเลย จากนั้นเราก็แวะพักกันที่ปั๊มเอสโซ ก่อนถึงทางเข้าอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยกันแป๊บหนึ่งครับ เราโดนแดดเช้าเผากันมาตลอดทางเลย นี่ก็เลยจัดได้ว่าเหงื่อออกกันเยอะมากเลยครับ แล้วปั๊มนี้ก็ไม่มีที่ร่มให้เราพักเลย เพราะว่าเป็นปั๊มใหม่ที่เพิ่งสร้าง พอเห็นร้านกาแฟติดแอร์แล้วตอนแรกก็โอ้โหคิดอยากจะเข้าไปจังเลย แต่เป้าหมายระยะทางเรายังอยู่อีกไกลครับ ก็เลยต้องอดทนไปต่อก่อน ได้พักยืนขาให้เลือดมันลงหน่อยก็ดีขึ้นแล้วครับ
ตรงไปอย่างเดียวเลยนะ อันนี้คือถึงวัดเลยใช่ไหม อ่า มัน มัน มันจะนับเฉลี่ยนาทีละกิโลครับ แต่ว่า ใช่ เวลาเป็น Google Map อะ มันจะลดได้ ถ้าเราขับเร็วหรือถนนโล่ง
ออกเดินทางกันต่อนะครับทุกคน การขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย ทุกคนก็ต้องเตรียมตัวพักผ่อนร่างกายกันมาให้พร้อมก่อนออกเดินทางกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงเป้าหมายแรกของเราในวันนี้กันแล้วนะครับ ก็ใกล้เที่ยงพอดี เราก็เลยกินข้าวกันก่อนที่จะไปถึงที่หมายครับ พอถึงที่หมายแล้วจะได้เที่ยวถ่ายรูปให้สนุกไปเลย ก็แวะอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางครับ ทานง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากช่วยอุดหนุนชุมชนด้วย ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับ เป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อของที่นี่เนาะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีถั่วฝักยาวครับ และที่สำคัญเลยคือเขาจะทานกับซอสพริกนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เป็นการทานก๋วยเตี๋ยวกับซอสพริกครับ เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับ
อันนี้มันแปลกมากเลย เขาบอกเป็น มะพร้าวผัดกับ สมุนไพร งากระเทียม แล้วก็มีใบอันนี้ด้วย เออ แปลกมากเลยครับ อร่อยด้วยนะเนี่ย <laughs> ใครแวะมาสุโขทัยแถวสวรรคโลกก็ลองทุ่งเสลี่ยมก็ลองแวะซื้อดูนะ
จากนั้นเราก็เริ่มทานมื้อเที่ยงกันนะครับ อาหารชาวบ้านง่ายๆครับ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าแล้วก็บะหมี่ครับ บะหมี่สุโขทัยนี่ไม่ได้กินนานละ ใครแวะมาสุโขทัยนี่ต้องมาทานบะหมี่สุโขทัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเลยนะ เพราะที่นี่เขาจะมีร้านหลายร้านที่ทำแล้วเป็นเอกลักษณ์มาก ก็ก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวภาคอื่นหรือจังหวัดอื่นเลยครับ ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อ โดยจุดหมายแรกของเราก็อยู่ไม่ไกลจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราแวะทานเท่าไหร่เลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดหมายแรกของการเดินทางในครั้งนี้กันแล้วนะครับ วัดพิพัฒน์มงคลครับ เดี๋ยวพาขับรถชมด้านในกันครับ วัดนี้เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามมากเลยนะครับ สังเกตหลังคานะเขาจะทาสีฟ้ากันทุกหลังเลยครับ แล้วก็เป็นวัดของนิกายมหายานศาสนาพุทธเรานี่แหละครับ สถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบล้านนาโบราณนะครับ วัดนี้ตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเขาเจอเป็นซากอุโบสถ แล้วก็สร้างซากตัวโบสถ์เจดีย์ที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ สันนิษฐานกันว่าน่าจะมีอายุราวเจ็ดร้อยปีครับ จากนั้นเขาก็เริ่มบูรณะกันมาเรื่อยๆครับ ด้วยเงินบริจาคล้วนๆเลยครับ ตามแรงศรัทธาของชาวบ้านครับ วัดนี้นี่ผมกับคุณเชอรี่เคยมาด้วยกันเมื่อนานแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นมาเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก มีรถทัวร์รถตู้เนี่ยจอดเรียงรายกันตั้งแต่ที่หน้าวัดเลย ถ้าทุกท่านสังเกตนะ ก็จะมีทางที่แบบว่าเขาให้รถจอดเข้าไปเยอะมากเลย แต่ตอนนี้เขาเปิดให้รถขับเข้ามาถึงข้างในได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยรถเนี่ยจะต้องจอดตั้งแต่ลานจอดรถตั้งแต่ด้านนอกเลยนะ อันนี้คือเขาให้เข้ามาจอดได้ถึงลานหอคำหลวงเลย ตรงนี้นี่เป็นไฮไลท์ของเขาเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ววัดพิพัฒน์มงคลครับ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยสิ สิริพันธ์และครอบครัวรักษาธรรมและคุณโยมกิติศักดิ์ครอบครัว พระชีพานมาจากพิษณุโลกมาร่วมทำบุญซื้อที่ดินดีตรงที่บูตุนอนลานเทศลานธรรมลานบูรณปัญญาหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทก็ขอคุณโยมได้เป็นเศรษฐี ที่นาราชาที่ดินมีอยู่มีกินสะดวกสบายไม่ตกยากอับจนมีผู้คนได้พึ่งบารมี มีบริวารที่ดีงามเจริญบริทรัพย์สมบัติปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้คุณโยมได้สมความปรารถนาก็ขอเจริญพรสาธุเอาโฉนดไปด้วยนะโยม
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพิพัฒน์มงคลทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ทำบุญที่ดินกันแล้ว <coughs> วัดนี้อยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะ ออกมาไกลเกือบติดกับจังหวัดอุตรดิตถ์เลย แต่ว่าวัดเขาสวยมาก เดี๋ยวจะพาเดินชมกันนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก สังเกตได้ปริมาณรถตู้เข้ามาไม่หยุดเลย
สำหรับโบสถ์หลังนี้เนี่ยผมจะพยายามไม่ตัดนะเพราะอยากให้ทุกท่านชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมภายในโบสถ์ครับ มีการแกะสลักงานกระเบื้องแล้วก็งานเพ้นลายแบบสวยงามมากมายเลยครับอยากให้ทุกท่านได้รับชมด้วยกันนะครับ โบสถ์หลังนี้ชื่อมหาวิหารหลวงพ่อทองคำครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณครับ ด้านในเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทองคำหรือพระพุทธสุโขโพทอง เป็นพระพุทธรูปที่มีสินแร่โบราณหลอมรวมอยู่เยอะทำให้มีน้ำหนักมาก โดยเป็นศิลปะเชียงแสนปารามาวิชัย เคยมีคนพยายามตรวจหาอายุของหลวงพ่อทองคำนะก็เห็นเขาบอกว่ามีอายุย้อนไปถึงสี่ร้อยปีเลยครับก็เลยเป็นที่เคารพนับถือสักการะของคนสุโขทัยและก็ชาวบ้านในละแวกนี้มากเลยครับ
นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อทองคำห้าพระองค์นะครับ นี่ก็จะเป็นโบสถ์จัดงาน สวยงามมาก แต่โบสถ์ที่นี่จะไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ตัว งานศิลปะเองก็สวยงามครับ
พอออกมาด้านนอกเราก็เริ่มถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะครับตามภาษานักท่องเที่ยว นานๆทีจะได้มาวัดแห่งนี้ทีนะครับก็วัดนี้เขาจะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ ใครมาเนี่ยถ่ายรูปกลับไปให้คุ้มๆเลยเพราะว่าโบสถ์อารามต่างๆที่นี่เนี่ยสวยงามจริงๆครับ
เอ้ยพระบรมศักดิ์มีห้าเลยเหรอถอดรองเท้า
ใช่ใช่ อันนี้เหมือนเขาเพิ่งอัญเชิญมา
สำหรับวิหารนี้ชื่อหอคำหลวงนะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยลื้อเลยครับมาจากประเทศลาวครับ โดยเอาสถาปัตยกรรมของมหาวิหารหลวงพระบางจากประเทศลาวมาใช้ครับ โบสถ์ด้านในเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วนะครับ จะมีสี่องค์ แล้วก็ตัวโบสถ์เนี่ยทำจากไม้สักอายุหนึ่งร้อยปีทั้งหลังเลยนะครับ น่าทึ่งมากครับ สำหรับจุดนี้ผมกับคุณเชอรี่ต้องยืดตัวไปข้างหน้านี้ไม่ใช่อะไรนะครับป้ายคำอธิษฐานเป็นสีแดงทองซึ่งอ่านยากมากๆครับสีทองมันสะท้อนแสงเลยต้องยืดตัวไปข้างหน้าเพื่อที่จะอ่านคำอธิษฐานนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนออกแบบแต่อ่านยากจริงๆครับ
อ๋อ นี่เขามีสี่ลูก เป็นแก้วหมดเลย มีสีน้ำเงิน สีทอง สีเขียว สวยมากเลย
พอเราออกมาจากวิหารคำหลวงแล้ว เราก็เริ่มทนคลื่นความร้อนไม่ไหวแล้วครับ เราก็เลยสอบถามกับหลวงพ่อแล้วก็เจ้าหน้าที่แถวนี้ทำให้เรารู้ว่าแถวนี้มีร้านอาหารห้องอาหารติดแอร์ด้วยครับ อยู่ด้านนอกของหลังวัดตรงทางออกตรงนี้เองทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ถ้าเรารู้แบบนี้นี่เราควรจะมาทานอาหารที่นี่ตากแอร์เย็นๆก่อนที่จะเข้ามาในวัดสักหน่อยก็ดีนะครับ ถ้าใครตามมาจากคลิปนี้นะ ผมแนะนำเลยว่าให้เข้ามาทานอาหารที่ร้านสวัสดิการของด้านหลังวัดนี้นะครับ เป็นลานจอดรถทัวร์ด้วยนะ เป็นที่จอดรถด้วยดีมากๆเลย ซึ่งทำให้ไม่ต้องทนอากาศร้อนจากภายนอกได้นานๆครับ พอเข้าด้านในมาแล้วนี่อย่างกับประตูมิติเลยครับ
มีอันนี้ด้วยนะ อืมอืม
สำหรับที่นี่ก็จะมีเมนูหลายอย่างเลยนะครับ มีอาหารตามสั่งอาหารทั่วไปก็มีให้ทานเยอะแยะเลยครับ แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ เป็นราคาเหมือนอาหารห้องแอร์ชาวบ้านทั่วๆไป มีกาแฟสดอาหารเครื่องดื่มพร้อมเลย ถ้ารู้อย่างนี้นี่ผมน่าจะมาแวะที่นี่ก่อนที่จะเข้าวัดนะเนี่ย จะสบายกว่าเยอะเลย แล้วก็เครื่องดื่มอะไรก็ใช้ได้ครับ ขนมหวานไอศครีม ที่เด็ดสุดก็คือจะเป็นพวกลอยแก้วนะครับ มะพร้าวลอยแก้ว ลูกชิดลอยแก้วก็มีทานแล้วสดชื่นแน่นอนครับ เมื่อเติมพลังแอร์กันเต็มเหนียวแล้ว เราก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับ แต่งตัวอะไรกัน set up กันให้เสร็จตั้งแต่อยู่ในห้องแอร์เลย จากนั้นก็รีบออกเดินทางโดยที่ยังกักเก็บความเย็นไว้ในตัวนะครับ แดดร้อนจริงๆครับ อันนี้ทางออกหลังวัดนะครับ ก็สวยงามมากเลย ก็จะมีซุ้มประตูและเสาของเขาก็ตกแต่งสวยงามนะครับ คิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงท่องเที่ยวเนี่ยคนจะเยอะมาก แล้วก็วัดเนี่ยมีที่พักให้สำหรับคนที่เดินทางมาเพื่อที่จะปฏิบัติธรรม ด้วยนะครับ จะมีที่พักให้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่า แต่เหมือนเท่าที่ดูๆเนี่ยเหมือนเขาจะฟรีนะครับสำหรับคนที่มาปฏิบัติธรรม แล้วก็ ที่วัดแห่งนี้ก็มีเมืองจำลอง มีมุมต่างๆให้ถ่ายรูปอีกเยอะมากเลย แต่ว่าวัดเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ ก็อาจจะอยู่กันได้ไม่ทนเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าใครมาสนใจปฏิบัติธรรมเนี่ยที่นี่เนี่ยเขาจะมีโซนแยกออกไปนะ ก็ค่อนข้างเงียบเลยนะ เห็นเขาบอกครับ ยังไงก็ลองติดต่อทางวัดได้นะครับ ใครที่สนใจจะเดินทางมาปฏิบัติธรรมนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอศรีสัชนาลัยแล้วครับใกล้ถึงที่หมายของเราในทริปนี้กันแล้วครับ ตอนนี้ก็สะพานข้ามแม่น้ำโขงครับ อำเภอนี้เนี่ยเป็นอำเภอที่มีรอยต่อติดกับจังหวัดตากและก็อุตรดิตถ์นะครับ ก็เป็นอำเภอที่ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยครับ จากนั้นเราก็ขับผ่านอำเภอศรีสัชนาลัยออกมาไปเส้นอุตรดิตถ์นะครับบนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ขับมาจากอำเภอศรีสัชนาลัยนี่ประมาณเก้ากิโลครับเราก็จะมาถึงปลายทางของเราแล้วที่อำเภอนาต้นจั่นครับ ระหว่างทางก็จะเป็นถนนในหมู่บ้านในชุมชนนะครับก็จะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เลยก็ใช้ความเร็วกันบ้างแล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็ชาวบ้านด้วยถนนเล็กครับมันไม่เหมาะกับการใช้ความเร็วเท่าไหร่ครับเพื่อความปลอดภัย อำเภอนาต้นจั่นเนี่ยเขาเป็นต้นแบบการท่องเที่ยวชุมชนของประเทศเลยนะ ทุกที่นี่เขาจะมาดูงานที่นี่เลยเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ ทันทีที่คุณขับรถเข้ามาถึงที่อำเภอนาต้นจั่นนะคุณจะเห็นโฮมสเตย์อยู่ทุกที่เลยครับที่นี่นี่ชาวบ้านเขาดัดแปลงบ้านทุกหลังของตัวเองนะครับกว่าสามสิบกว่าหลังเลยนะเพื่อมาทำเป็นโฮมสเตย์ครับอันนี้บ้านต้นไม้ มาดูได้นะครับที่นี่ที่พักมีตลอดทั้งปีแล้วก็ชาวบ้านเขายินดีต้อนรับมากๆเลยเขาเป็นชุมชนต้นแบบที่ทำการท่องเที่ยวเกี่ยวกับชุมชนเลยนะ พร้อมๆกับการขายวิถีชีวิตของตัวเองมาเป็นคอนเทนต์ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์กลางหมู่บ้านของอำเภอนาต้นจั่นแล้วนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ต้องมาเช็คอินที่นี่ก่อนนะครับแล้วเขาจะมีบริการพาไปที่โฮมสเตย์ที่จองไว้นะครับหรือมาเลือกโฮมสเตย์ที่นี่ก็ได้ครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีอาหารมีร้านกาแฟอะไรบริการด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมขอเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่ากล้องผมแบตกำลังจะหมดละแล้วก็ผมเองกับคุณเชอรี่ก็โดนแดดสาดมาทั้งวันเลยเหนื่อยและร้อนมากๆครับเดี๋ยวขอตัวไปเข้าที่พักก่อนนะครับแบตกล้องผมก็หมดพอดีด้วย เดี๋ยวพาไปชมที่พักกันที่คลิปต่อไปนะครับ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับจะมาตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันครับ
อืม โอ้ราดน้ำผึ้งอย่างนี้เลย
โอ้เยอะไปไหมพี่เยอะ
อย่านะพึ่งกวนนะ อื้อหือ พรุ่งนี้เช้าระบายท้องแน่ ไหนไหนไหนขันโตกเราเป็นอะไร
อุ้ย
โอ้